สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง Pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาสอนซ้อนมอไซค์3คนนะคะ ปกติในเกมจะซ้อนได้เยอะมากที่สุดก็คือ2คนนะคะทุกคน น้อยสุดก็คือ1คนนะคะ แต่ในคลิปนี้เราจะมาสอนซ้อน3คนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรกกดไปที่เมนู แล้วก็กดมาที่ Chara Edit กดมาที่ Pose Mode ด้านล่าง และให้เราเลือกมาที่อันที่2ค่ะ และกดลูกศรไปขวามือตรงนี้นะคะ กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงท่าที่ 23 นะคะทุกคน ก็คือท่านี้เลย หลังจากนั้นนะคะ จะเอาท่าไหนก็ได้นะ แต่ว่าขอแค่แบบเป็นท่าที่มันแบบเป็น แบบวิ่งได้อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน หลังจากนั้นให้เราหาเพื่อนมาคนนึงและกดคุยค่ะ ให้เรากดตรงนี้กับตรงนี้พร้อมกันนะคะ แต่ว่าโดยที่ให้เรากดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดอันนี้ตามเลยนะคะทุกคน แบบให้นิ้วเร็วๆนะ ถ้าทุกคนนิ้วช้านี่ก็คือไม่ได้นะทุกคนต้องแบบกดอย่างต่อเนื่องนะคะทุกคน กดอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปกดอันด้านบนนะคะ กดแบบต่อเนื่องเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรากดเลย ถ้ามันพลาดทุกคนก็คือต้องทำใหม่นะ คือเดี๋ยว เนี่ยแป๊บนึงนะ แต่ว่าคือตอนนี้ท่าเรามันเนี่ย ยังไงอะท่ามันไม่ใช่ท่าเนี่ย เดี๋ยวทำใหม่ก่อน กดไปเหมือนเดิมนะทำท่าเหมือนเดิมค่ะ ก็คือท่าเมื่อกี้เลย กดคุยแล้วก็กดไม่ได้นะทำท่าใหม่เหมือนเดิม ทำจนกว่าจะได้นะคะทุกคน พอมันขึ้นหน้าตาแบบนี้แล้วก็คือได้แล้วนะคะ ให้เรากดมาที่สีม่วงๆนะคะทุกคน กดมาที่ Pose Mode และกดคำว่า Seat ค่ะตรงนี้เลย ก็คือคนข้างหน้าเราเนี่ยก็จะนั่งนะ แล้วเราก็ กดท่านั่งให้เขาและหลังจากนั้นเราก็กดปรับมานะคะทุกคน ก็คือปรับให้เขาเนี่ยมาอยู่ด้านหลังเรานะ จากตอนนี้ที่อยู่ด้านหน้าเราก็เปลี่ยนให้เขามาอยู่ด้านหลังเราแทนนะคะทุกคน กดไปเรื่อยๆเลย ปรับไปเรื่อยๆนะทุกคน ไม่ใช่ว่าให้ไปข้างหลังแบบข้างหลังมากๆนะ เนี่ยให้ประมาณนี้นะคะทุกคน เพราะถ้าข้างหลังเกินไปเนี่ยมันจะไม่มีที่ให้คนด้านหน้าสุด ขับรถนะคะ แล้วก็ปรับท่าให้เป็นท่านี้นะคะทุกคน เพราะว่า คือมันคงไม่มีใครนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิขึ้นรถมอเตอร์ไซค์นะ ให้มันอยู่ในระหว่างแบบนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้ก็จะได้แล้วนะคะประมาณนี้เลย หลังจากนั้นให้เรา วาร์ปไปที่มอไซค์นะคะทุกคน วาร์ปไปที่มอไซค์นะ มอไซค์เนี่ยเขาเรียกว่ารถบิ๊กไบค์มั้ง น่าจะเป็นรถบิ๊กไบค์นะ ที่อยู่ข้างๆกับตึกยากุซ่านะคะทุกคน อันนี้เลย หลังจากนั้นก็ให้เรา ออกนะคะทุกคน วาร์ปไปที่ตัวผู้ชายนะคะ ตอนนี้เราก็เล่นที่ตัวผู้ชายนะคะทุกคน แล้วเราก็ไปหาจุดที่ผู้หญิงยืนเมื่อกี้เลย ก็คือตรงใกล้ๆมอไซค์ตรงนี้ ตอนนี้ผู้หญิงกับผู้ชายก็จะมาเจอกันแล้วนะคะ แต่ว่าทุกคนเห็นไหมก็คือท่าของ ท่าผู้หญิงด้านหลังเนี่ยคือจะเปลี่ยนไปให้เราทำใหม่นะคะทุกคน คือเราต้องทำใหม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากดคุยกับผู้หญิงก่อน แล้วก็กดให้เขาตามเรามานะ เขาก็จะตามเรามาแบบนี้เลย เดี๋ยวมาเล่นที่ตัวผู้หญิงก่อน ก็คือให้เราเนี่ยทำใหม่หมดเลยนะ ทำใหม่เหมือนตอนที่เราสอนครั้งแรกนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ทำให้เหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราสอนแล้วนะคะ แล้วก็วาร์ปมาที่ตัวผู้ชาย แล้วก็เดินขึ้นรถไปเลยค่ะ ก็คือให้ตัวผู้ชายเป็นคนขับรถนะ แล้ว2คนที่หลังก็จะเป็นคนซ้อนเลย ตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็คือซ้อนได้3คนแล้ว แต่ยังมี ที่แปลกๆก็คือตัวผู้หญิงเนี่ยเอนหลังไปนะ ก็คือให้เราวาร์ปมาที่ตัวผู้หญิงก่อน แล้วเราก็กด ให้เขาเนี่ยนั่งตรงๆนะคะทุกคน แต่เอาตามตรงนะก็คือผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังเนี่ยที่สะพายกระเป๋าอยู่ตอนเนี้ย ควรมานั่งบนเบาะนะ เห็นไหมมันจะมีเบาะสีดำตรงเนี้ยเฉพาะคนที่แบบนั่งข้างหลังเลยนะ ประมาณนี้เลยทุกคนก็ปรับไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะเป็นท่านั่งที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ ถ้าแบบ เอียงเกินอะไรอย่างงี้ก็ปรับไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ค่อยให้ผู้ชายด้านหน้ามานั่งนะคะ ถ้าเราปรับเสร็จหมดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราลองนั่งดูก่อน ทำจนกว่าจะได้นะ แต่ถ้ามันตัวผู้หญิง แต่ถ้าแบบตัวผู้ชายมันไม่ขึ้นว่านั่งเนี่ย ทุกคนก็ต้องแบบออกจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เข้าใหม่ เห็นไหม ตอนนี้ก็คือยังมีจุดบกพร่องอีกก็คือตัวผู้หญิงตัวผู้ชายเนี่ยซ้อนกันเลยนะ แบบมันอยู่แบบสิงร่างกันเลยอะ ก็คือให้เรามาที่ตัวผู้ชายนะคะ ทุกคน แล้วเราเนี่ยก็ให้กดออกห่างจากตัวผู้หญิงนะคะ กดออกห่างประมาณนี้ก็ได้ คือทุกคนก็ปรับไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า ท่าเนี่ยมันจะแบบ ยังไงอะ ท่าจนกว่ามันจะเสร็จนะคะ ทุกคน ปรับไปเรื่อยๆเลย บางที่จริงอะตอนแรกอะที่เราทำอะมันสวยกว่านี้นะ แล้วมันก็ได้กว่านี้ด้วย แต่ว่าพอเรามาทำจริงๆจังๆนี่คือแบบมันบิดเบี้ยวไปเลยอะ แต่ก็ใครที่ทำได้ก็ทุกคนก็ทำไปเลยนะคะ แต่นี่ก็คือ เวลาขับก็เอนไปข้างหลังอีกแล้ว ปรับไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน อาจจะต้องแบบใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการปรับ แต่ว่าถ้าเราปรับเสร็จแล้วก็คือไม่มีอะไรแล้วก็คือขับได้เลยนะคะ ทุกคน ปรับไปเรื่อยๆนะคะ <coughs> แล้วพอเราปรับเสร็จก็คือนั่งเหมือนเดิมเลย เนี่ยมันจะไม่ขึ้นลูกศรนั่งก็ให้เราออกห่างแล้วก็ขับนะ ประมาณไหนก็ได้นะคะ แต่เห็นไหมตอนนี้ซ้อนกันอีกแล้ว คือแบบปรับจนเหนื่อยเลยนะเนี่ย คลิปเนี่ย ประมาณนี้ก็ได้ ไหนลองดูก่อน ซ้อน3ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวลองดู ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ก็ได้แล้วเนาะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปหน้าอยากให้สอนทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ